สบายดียามแลงพี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขุสุคน
เรื่องบ่เห็น เรื่องบ่เห็นอนาคตเนี่ย โอ้ สิบล้อเขาเลย
โอ้ยที่รอตั้งออกมาโนบเขา
สิบล้อมาใส่อีก
เอออนาคตที่แรกออกนะ
อนาคต
ยังบ่เห็นปัญหาถึงนี่ สิบหกตื้อคือเขาเลยสิ
เงินอยู่ในอากาศค่ะยังวะ
เออ
นั่นบ่รู้จักไว้เลย
เออ
เออแต่แบบบ่รู้จักดอกที่ประตูกับ
โอ้
ที่ประตู
ว่าถือเลขกับไปหาหลอกพิษเบิดนะ
แต่ แต่ขนาดทุกตาขนาดทุกตาผู้ใดก็ก็คือเคยเห็นกันอยู่
วันแรกมาว่าบ่ถือกับพิษก็คือเก่าเบิดบ้าน
ไปรอพิษเบิดหมู่บ้านบ่
เออ
ตะโกนพิษ
โอ้โห
ไปหลอกพิษเบิดนะ
ซื้อลองเบิ่งเขาขายอยู่บ้านเฮา ใบละร้อยสิบบาท แต่แม่กลางซื้อมันอยู่ใบหนึ่ง
มื้อนี้
ซื้อหลายๆใบแล้วมัน
มื้อนี้แต่ว่าเลขลาวนะ วันจันทร์
มื้อนี้เราว่ามื้ออื่นในไทยนี่
มื้อเลขไทย สิซื้อลอตเตอรี่หรือว่าซื้อหวยลาว
ที่นี่ของไทยมานั่งซื้อลาวซื้อโอ้ย
โทษว่าละ บ่มีสัญญา
ลุงตาน่ะสิไปใส่เบ็ดอีกแล้ว
อ่ะไปติดมือแรง
ลูกค้าจองบ่
ลูกค้าอันมาเอากบสีโตแล้วเงินถิ่มไว้เลย
เออก็เลยต้องไปใส่ให้เขา
เดี๋ยวจะโทรมาให้
ไปสิบ่ใส่นั่นแหละขี่กระเดือนบ่มี
มื้อนี้ลูกน้อง
ยังบ่ว่า ยังบ่ว่า
บ่ได้ไป วันศิล
ยังบ่ว่าให้คุณขี่กระเดือนมาให้จังซี่
<laughs>
ข้าบ้านใหญ่ออกมา
ว่านี้
อ่ะมีของกิน สีโตก็เอานะ
พอได้ปน ปิ้งตำบักถั่วพ่อใหญ่นี่ก็ยังบ่นอนอยู่ปะลุงเอ้ยผู้ แม่น ให้เท้าท่านว่าน้อย ท่านว่าน้อย นอนเนาะนอนเนาะ โน่โลด บอกให้นอนน่ะโน่โลดเว้าเป็นแท้ๆโอ้ย เทบนทางรถขึ้นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไว้เพื่ออนาคตถือหวย เฮ็ดไว้นี่แหละ ออกหน่อยนึงพอได้รถขึ้นง่าย รถจักรรถหยังคันบ่เฮาบ่เอาออกนี่ก็รถจักรมันก็เอาขึ้นยากส่วนรถจักรรถไฟฟ้า เด้มันเป็นผักอันนี้เด้ ก็ขึ้นยากแท้มันเนิ่นๆแน่ก็เลย ใส่บานประตูทางนั้นก็ได้ น้ำแข็งก็ซื้อ อืม คนขึ้นรถไถ เอาไว้กับเพิ่นนำอันหนึง
เข้าสบายเลย
อืมเอาไว้
นะ
มาลูกมา เนยอุ้มมึงดูหาเนยเออจัดการนะ อะเดี๋ยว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 
อะดูจะให้บอกกับกับเด้อให้บอกกับกับเด้อนอนเด้อล่ะชับตาเด้อสาสิจอมหาเจ้าบ่ชอบแนวต้องกับต้นเด้ออู้
กระสอบ จักเลย มันมันเสียหนึ่ง
อันหนึ่งบ่เห็นกูมัน แล้วจะว่า ไม่ได้กระสอบเดี๋ยวเข้าใจมากบ่ ก็แต่กระสอบ หาคนกระสอบไม่มีกระสอบ
แอบอีกนะ
แกหนึ่ง
อืม
บางมีมาหาเบิ่งโลด
ชีอือเดี๋ยวดิค่ะโอเค อืม
ได้เอาน้องนอนพอ
เราไม่ถูกนะดีดี เดี๋ยวเดี๋ยวบังเอิญ นักหนากันนะ อ่ะ
คอยคอนก่อนหัวคอคอ มันสิจับอันนี้ให้
อู้นอนนอน
อึ๊บเออนอนมาเลย
เออนี่นี่นั่นน่ะไม่ใช่บอกกับกับเด้อนี่นี่นี่ใช่นอกกับกับเนาะ
อืมจับจับน้อง
กับกับเนาะใช่วะ อู้กับกับใช่วะ อะกับกับกับ ไว้นอกนะ
มีอันเดียว
บ่
ป้าแล้วจับไปคืออันใหญ่
ตัวเก่าอันนี้ อันนั้นออกจากประตูใหญ่ห้าคน
นอนเด้อ
ตัวมันไปใส่ใช่ไหมครับ
คนขึ้นรถไถ
เขาหัวเขา
นอนเด้อพระเอกเด้อ นอนเลยแม่ แฮงก็ฮู้ว่าเขาสิไปแฮง แต่มันนอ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 น น่ะสายตาน่ะป้าลุงเอ้ย ยิงยิงแขวให้ป้าลุงเบิ่งดู ใส่หมูเด้งเด้อขอบใจเด้อนะจ๊ะอันน้องนัด ซื้อสุดมาแต่ฝั่งไทยมาฝากกันใส่ให้แล้ว ขอบใจเอ้อนัดนะแม่ลูก ขอบใจเอ้อนัดเด้อ เล็กใหญ่ใส่เลย โอ้น้องเนยเบิ่งคักแท้แล้วน้องเนย เอาน้ำแข็งมาให้แม่นะลูกเอาน้ำ น้ำไปเป๊ปซี่มาให้นะ แล้วเราก็ทำใช้ผู้น้ำน้ำดำผู้น้ำดำผู้ไปให้แม่มา เอามาให้แม่กินแน่น่ะน่ะไว้ลูกเอ้ย สร้างเพิ่นก็กลับเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่น เทให้แล้วก็เพิ่นก็เมื่อแล้ว เวลาจังกวดออกกัน อันนี้ประตูปิดห้องนี่ คันสิโล่งเลยมันก็อันน่ะ บ่งาม ก็เลยใส่ ตามความหมายนี่ตัวนี้ง่ายปิดง่ายเขายังพาได้ลงสีเนาะ ทาสี อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตอนค่ำ เออตัวนี้เพิ่นล็อกกลอนทางใน นี่ ทางนี้ก็ล็อก เปิดออกไป แบบนี้สิใช้งานทนกว่าตัวในห้องนอนอีก สร้างว่าจากประสบการณ์ ที่เคยใส่ให้ลูกค้า ลูกค้าติดใจ โอ้ยมากวดออก โด ฝากห้อยไว้อีกแล้วบ่มึงนะ ฝากห้อยไว้อีกแล้วบักโดนะ ป้าบักโดมาฝากห้อยไว้หลายห้อยละบาทนี่ ใช้น้ำไม้ได้ลูกน้ำไม้ได้ มือจะหาน้ำไม้แกงพี่น้องอยากกินแกงหน่อไม้แล้วบ่ได้กินแต่โดนเลย อาทิตย์เทื่อหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่งยังดี ตะตูดมันเวลาบอกพ่อซับเด้อ ไก่ก็มาขึ้นกินมักซิดาเกือบได้เบิดเลยพี่น้องหมากได้มัน อ่อนมันซับกินเบิดไก่กะ อ่ะ กินบ่ เพิ่นน่ะบ่กินปานใดดอก ก็แล้วก็ทิ้ม ว่าแต่หมากน้อยๆมันบ่ได้ ใช่หมากใหญ่มันน่ะนี่ อืม เอาเมื่อวะ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม